อู้
ปลาบึกตาบอด
โอ้
2,000
ไปตัวนี้นี่ อือ อือ โอ้
หมื่นสิแถมตานะจัก20 บาทนี่ เปลี่ยนกัน
บรรยากาศครับ สวัสดีหลังสงกรานต์ครับพี่น้อง
คือเลยวะ ฮะ
ไปเลยเปล่า
ไปเข้ามองมัน
เอา
ไปแล้ว
สวัสดีหลังสงกรานต์ครับพี่น้องบางไปสุขุสุน
เปลี่ยนบรรยากาศไปจาก
เปลี่ยนบรรยากาศครับ
กรุงเทพ
เปลี่ยนบรรยากาศจากกลับมาจากกรุงเทพหลังสงกรานต์กะออกงานแรก ออกงานแรกครับเอียงวะเงี้ยแล้วเบิ่งเสียงหลังมั้ง เสียงหลังน้องละหาร64โอ้ซื้อบัตรละ600ได้เสื้อปี64บ่ผ่านดอกเฮา
เอาผมมา ซอยเขานี่แม่
ใช่ครับ นี่มันลงป่าครับ บัตร600ครับบัตร600
เบิ่งถุง
โอ้เบิ่งถุงเว้ย
ถุง โอ้ยกูจะอาย
เอาละบ่ลูกพี่ ใส่ยกข้อมือมึงดู300ใส่300 300เขาได้ยัง
โอ้ย
เออ
โอ้แพ้แห้งปอดแขนนี่
เดี๋ยวสระดู
จะได้หนุ่ม ไว้หากินซ้ำนี่นะ
มานบ่มานครับ
การแหครับแหนี่มาจากร้อยเอ็ดครับผม
เดี๋ยวมาสอน วิธีการผูกปลาบึกเนี่ย
นี่
ร้านได้นะร้านที่ผูกว่าเป็นนี่
ผมเป็นอย่างเดียวสิผมสิไปบุกผูกให้เองครับระดับนี้ครับ
โอ้เตรียมเนี่ย
ใจเย็นป๋าเขาวันเขาห้องคุณเมีย
ถือบัตรแล้วครับผมไม่ต้องตกใจ
เฮาวันก่อนหมูกลับก่อนหมูเฮา
เราเทคความเรียบร้อยให้ดีครับเพื่อความมั่นใจ
วันก่อนหมูกลับก่อนหมูเฮา
อ้าวได้เอ็มร้อยร้านเอ็มร้อยอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวผมอยู่ดีครับว่ะ
โอ้ยขอโทษครับ
โอ้ยมันนี่แม่
ไปลงไปนี่ยางเอาหุ่นแพร่ลูกเขียว
อยู่นี่ก็บ้านแม่มานี่แหละ
นี่แพร่เขียวนะครับ
วันนี่ดิ
ผมยังกับบ้านตัวนี้ก็อยู่นี่แหละ
นั่ง มาเดี๋ยวมา
เอา มีคาถากับจมลงไปวะนี่
เตรียมพร้อม
ใส่ละเหี่ยว
โอ้ยที่พูดไปลืมไปไม่มาไงเพราะเราลูกพี่กูนี่
อบตนะ
ม่อน แต่นี่เรื่องของม่อน
ใหญ่ไปเลยให้มาอยู่ไกลพ่อใหญ่พ่อใหญ่
เนี่ยเจ้าเห็นเสียบบนนั้น เอาปลูกปลาหมึกโดยเฉพาะเนี่ยนั่น2 เซนบนนั่น
มันไปอยู่บ่มันว่ามูจักกันหลาย เอาเรือมาเลยลงอยู่วางอยู่อันนึงอยู่มูทีมงาน
เฮ้เลยครับลงน้ำครับ
เดียวนะครับ
เออ
ถึงเวลา
เอาเฮ้เลยเอาไป
ยัง
เอายัง
นะครับไม่เกี่ยวนะครับ
เอา เอา
นะครับจุดเล่น
โอ้ โอ้ผู้ใดจุดสั่น
ต้องรอฟังที่กองอำนวยการนะครับเราไม่ได้รับไม่ได้อะไรเลย
เอา อย่าฟ้าวขึ้นนี่แล้ว ปล่อย ปล่อยมันไปก่อน
เมื่อกี้
มือบ่ได้
จุดเล่นนะครับ กรรมการยังไม่ได้แจ้งเลย
โอ้ เขาจุดอันบั้งไฟหน่อยเนาะ หว่านเลยแล้ว เอา แหแรกลงไปแล้วครับ ไม่รู้ละ เหลืออีก 10 นาทีครับ
เดี๋ยวครับ ยังไม่ถึงเวลา
เอา ยังไม่ถึงเวลาเลย
หว่านแล้วก็เอาไว้อย่างนั้นเลย เอา
<laughs>
ให้หว่านได้แต่ห้ามเอาขึ้นนะครับ
เอา หว่านได้แต่ห้ามเอาขึ้น เอา นำเลย เอา
เอาขึ้นนะครับ
เอา เอา
จนกว่าจะบอกให้เอาขึ้นนะครับ
เอา
แล้วมันก็หว่าน
โอ้
นะครับ
เอา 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 บัตรละ 600 ครับ เริ่มต้นแล้วครับ อุ้ย อ๋อ เอา ยายมิง <laughs> เขาจับเจ้า เดี๋ยวรอดูปลาใหญ่นะครับ เขาบอกว่ามีตัวละประมาณ 50 โล โอ้ เอ้ย ขึ้นแล้วครับ สองตัวแรก <laughs> เขาบอกว่าท่านเอาขึ้นได้น่ะ เอ้ย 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 ไอ้มัน ไอ้มัน เออ บ่าวมันเอาขึ้นเลยครับ เฮ้ย ไอ้มัน เจ้าคือข้ามหน้าข้ามตาลูกพี่ข่อยแต่ว่า เดี๋ยวจะถามเบิ่งของลูกพี่ข่อย เอา เอา เอ้ย ว่าได้หามเอาขึ้นว่าซั่น ไม่รู้แล้วตอนนี้ อ๋อ ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งตัว โอ้ หนึ่งตัว สองตัว โอ้
หว่านสองแหด้วย
บาทแรก บาทแรกครับ
จับภาพไปเลย เมื่อกี้เกิดจากข้อผิดพลาดนะครับ เนื่องจากเด็กจุดเล่นนะครับ กรรมการยังไม่ได้แจ้งเลยนะครับ ว่าให้เตรียมให้อะไร
บัตรละ 600 ครับ ห้ามไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามีบั้งไฟขึ้นไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวรอดูเขาเอาขึ้น จะมีปลาใหญ่ขึ้นมาไหม เฮียมิง อุ้ย เอ้ย เอ้ย เนี่ย เป็นได โอ้ โคกสว่างส่งเข้าประกวด <laughs> โอ้ เกือบมันลงน้ำขึ้น โอ้ เดี๋ยวเราดูปลาใหญ่ครับ มีไฟสีเดียวขึ้นมา เอา เอา ฮึบ เนี่ย
เอาเลยนะครับ เอาเลย
เอาเลยครับ กรรมการสั่งเอาเลย
จริงๆ เกิดข้อผิดพลาดไปนิด
เดี๋ยวมาดูแหนี่ครับ อู้ ถ้าบุญขึ้นนี้แล้วครับ บุญถึงแพ
เรายังไม่ได้
มา
สั่งนะครับ
เอ้า ตอนนี้ปลาใหญ่ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็
ให้โชคดีทุกท่านนะครับ โชคดีทุกท่าน ได้แน่นอนนะครับ
เนี่ย แน่นอน เอ้ย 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 นี่แล้วมันดึงอยู่บ่ ดึง ดึง ทับเลย ทับเลย
ได้เฮแน่นอนครับ
อู้ ปลาเขาดึง แม่นบ่
มีหรือยัง
เฮ้ย เฮ็ดได้วะ ไม่ให้ลูกพี่ถือของเนี่ย ฮะ ทับ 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 ไอ้มอน เจ้าบ่ทัน ข้อยบ่ให้ไปอู่เด้เจ้า <laughs> ข้อยไปเขาอู่เด้เจ้า เอ้ย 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 เอา ฮะ โอ้ย ข้อยจักสิเบิ่งไหนบัดนี้ เอา อู้ ปลาไหลครับ แม่งยี่มิงเกต อู้ ไผบึมๆ แล้วครับลูกพี่เฮา ยี่มิงเกต โอ้ ปลานิล ปลานิลละจักโตวะนี่ ยี่มิงจักโต สองครับ โอ้ เฮ้ย นี่เราถืกปลาใหญ่ครับ
กรรมการเดินตรวจ
กวมแหได้ลูกพี่
กรรมการเดินสำรวจด้วยนะครับ
เดี๋ยวๆๆ ปลาถืกปลาใหญ่บ่
เดิน
รอชมครับ รอชม
ด้วยนะครับ
ปลาดึงอยู่ซั่น เอา หมดสานี่รุ่นพี่เราคนเดียว <laughs> คนอื่นบ่เอา พันแล้วครับ พันแล้วครับ เอา มันบ่เอา อุ้ย แล้ว หรือมันไป เอ้ย เอ้ย อุ้ย มันครับ ไปยืนบึ้มบึ้มบึ้มเลยครับ
ได้ลุ้นตัวใหญ่ๆ หรือยัง
อุ้ย
ปลาบึกตาบอด
โอ้
2,000 บาท
มีปลาบึกตัวใหญ่ โอ้ โอ้ มา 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 โอ้ อาจารย์เราสุดยอดเลย มีปลาบึกใหญ่ตัวละประมาณ 50 โลครับ รางวัล 2,000 บาท รอติดตามครับ เอ้า อันนี้ได้ปลายัง อุ้ย เอ้ย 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 อู้ หลายตัวเลย อุ้ย เอง แหนี่ได้ขึ้นแล้ว300
ทางโน้นได้อะไรเลยนะครับเห็นปลาช่อน โอ้
ข้างฝั่ง300ครับได้ขึ้นแล้วลูกพี่
สามตัวนะครับแหข้าง นะครับแหข้างนี่เริ่มได้แล้วนะครับ
ข้างฝั่ง300ครับโคตรคุ้มเลยพี่น้อง ฮะ
ตอนนี้มีผู้
600เฮาตีตื้นไปป๋า ปลาบึกอยู่วะ
ต้องการนะครับต้องการปลาบึก
พูดน่ะมันไพ่พูดแล้วพูดน่ะ
นะครับ
พูดน่ะ โอ้ยพี่น้อง ปลาไหลยังคักเลย ไอ้มันเป็นไง บ่ได้ใช้เงี้ยวะเจ้า โอ้เจ้าข่อยสิเบิ่งทางใดเว้ยปลาไหลครับปลาไหลพูดน่ะพูดน่ะอู้ ทั้งข้างฝั่งบัตร300ครับก็ถือว่าคุ้มนะครับคนละ2แห3แหนี่ก็ได้หลายแล้วนี่
ตำเลยบ้าพี่ว่า
โอ้ย โอ้ได้ตัวนึงวะโอ้สองตัววะ นี่ปลานิ่นปลาตะเพียน เอ้ย ใส่ปลาใหญ่ทางไหน โอ้ เอาเดี๋ยวมาลุ้นครับอยู่บ่อยู่ครับ อยู่บ่อยู่เอา อยู่ไหม อยู่ครับป๋าบอกว่าอยู่ครับ ป๋าบอกว่าอยู่ครับ
ก็ปลาก็น่าดูอยู่นะครับปลาก็น่าดูอยู่
อยู่จักตัวน้อยทีนี้โอ้ทั้งหมดก็ขึ้นพุ่น
กำลังสวยๆ
โอ้เบิ่งมีแล้วครับ
ได้ยังได้ยัง
มีปลาบึกตาบอด ตัวใหญ่นะฮะ ฮะ โอ้บ่อยู่นะ โอ้เดี๋ยวลุ้นมั้ง เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ เอ้ยเห็นมัน
ท่านที่คืนเงินหว่านแหไม่ได้นะครับ
เอ้ย เอาละแหละสองสามตัวเอา
นะครับไม่ซื้อแล้วก็อย่าหว่าน
ยี่มิง อย่ายอมแพ้เขา <laughs> เจ้าย่านจอมมันขาดวะ
กรรมการเดินตรวจเลย
โอ้เมื่อกี้แม่ไพ่บุ้มบุ้มบุ้มเลยครับออกครับปลาเรา
มือไม่มี ห้ามหว่านนะครับ แล้วก็เชิญขึ้นด้วยนะครับเราไม่โกงกันนะครับเราของแค่นี้นะครับของนิดๆหน่อยๆนะครับ
ออกแหครับ
ยังไม่มีใครเจอนะครับ
ปลาบึกเขาว่ามีปลาบึกตาบอดนะครับหลายปีแล้วตัวนี้น้ำหนักประมาณ50
ปลาบึกนะครับ
กิโล นี่ครับได้ขึ้นมาอีกแล้ว 2,000 บาทนะครับเขาไถ่คืนนะครับ เดี๋ยวจะรอดูว่ามีคนได้ไหม อยู่ปะยิมิงสู้ปะ ยังชั่ว เอาขึ้นมาข้างๆได้ไหมให้เบิ้งน้ำเนี่ย
ท่านใดได้บึกตาบอดก็อย่าลืมเอามาคืนนะครับ
สู้ปะ
คณะกรรมการก็จะคืนให้นะครับมีปลา
ข้างฝั่ง300ครับ
บึกตัวใหญ่นะครับ
แพ 600เป็นไหน โอ้โอ้มีมุดครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ โอ้ยเต็มแหครับโอ้โหแล้วขึ้นฟังเลย โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ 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 เดี๋ยวเบิ่งป๋าครับป๋า
ได้แล้วใช่ไหม โอ้โหเป็นอะไรเอ่ย โอ้โหแหเดียว อันนี้ยังไม่บึกยังไม่บึกนะครับนี่ ปลาอะไรนะ
เดี๋ยว
ปลาโคโฮหรือปลาโคโฮตัวหนึ่งก็เยอะ ไอ้นี้ใส่มองหรืออ่านแหนี่
ถือว่าป๋าถือว่าป๋าถือว่าป๋า
พาย หน่อย แหเดียวกี่ตัวโอ้โห11ตัว
โอ้เฮเดียว11 ตัวโอ้
นะครับนี่คุ้มกลับบ้านได้เลยนะครับจับฉลากออก <laughs> แหเดียวจังหวะตรงที่โชคดีนะครับนี่ปลา โอ้โหปลาตัวนี้
นี่ครับ
โอ้โหครับ
โอ้โหเอาคืนแล้วพี่น้องอู้
อันนี้ปลาฝูง
โอ้ย พูดนะ
แหเดียวแหเดียว11ตัว มาดูได้นะครับของจริง ปลา โกโห้นะครับนี่ประมาณ2กิโลกว่าเกือบ3กิโลแต่ใครสนใจ
เอามาดูแหนี่เมื่อกี้อย่างหมานเลย
เผื่อมีคนสนใจอยากได้ไปต้มตัวใหญ่ๆนะครับ
เอ้ย หนึ่งตัวครับ
โกโห้
อุ้ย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 หลายตัวนี่ เออ เออ โอ้
นี่
โอ้
เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้โห
แหหนึ่งเท่าไหร่ กี่ตัวตัวนี้ตัวใหญ่ๆ
เต็มสติงเลยครับ
โอ้2ตัวนี่ สบาย
โอ้ฝั่ง300ครับเอ้ย
เนี่ย ไม่ใช่จับจากนั้นไป้ใส่นี้เลย
โอ ฝั่ง300ไหม
ขังไว้เลยนี่ อ้าวกันก็มาอีกแล้วครับ
โอ้ ดีครับเราเจอ
โอ้โหนี่ประมาณ
คนดังด้วย
8-9 ตัว ดู
มาลุ้นกันต่อ
โอเคเอาไปขังไว้ โอ้สวะจะนับน้องนี่สวะ ฟังนะครับตอนนี้
โอ้พี่เราวัดเอาตัวน้อยๆไหม
ฟังได้โชว์นะครับ
เฮ้ย ทางนู้นน่าจะมีตัวใหญ่แล้วนู่น
มีหลายชนิดนะครับปลา นะครับ
โอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้ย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 ขาด ไปแล้วครับเรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้
ตอนนี้ปลาใหญ่ยังไม่มีใครโดนเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวใหญ่นะอยู่นู่นนะ เอาแหทับกันแล้วน่าจะเอาเรื่องอยู่ โอ้ ขังฟังแม้เกินหน้าเกินตาดอกนี่นะ <laughs> ไปแล้วไปเปลี่ยนบัตรเป็นขางฟังไปเอา
ได้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆฝั่งก็ไม่ย่อยนะครับ
<laughs> ฮะอู้ประมาณทำไมครับเนี่ย เต็มแหครับเต็มแห
ตอนนี้กลางฝั่งฝนขึ้นกันแล้วครับ
เนี่ยเรือครับเรือ เอาลุ้นอีกมึงดู
ตอนนี้ปลาอาจจะวิ่งเลาะฝั่ง
เอ้ยเอ้ยลุ้นไหม ลุ้นว่าเอา โอ้ยแหนี่ได้ตัวเดียวครับ เฮ้ยลุ้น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  โอ้
ตรงกลางก็บังเหมือนกัน นะครับ เที่ยวเรา2 ตัว 3 ตัว
โอ้โห
เจ้าเมื่อกี้11มีผู้สนใจอยู่นะครับปลาบึกตั้วใหญ่
เอ้ย โอ ไปเราวัดเอาแต่ป่าหน่อยไหม
ได้ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับตัวใหญ่
ไหนอะตัวใหญ่อยู่ไหนอะ
สบายแล้วไม่ต้องหวานอีกแล้ว
อยู่นู่น
ประมาณ 4 กิโล
ไปดูแล้วเอาตัวเล็กขึ้น ตัวไม่ใหญ่ครับ
50ป่ะ
เฮ้ย
40ประมาณ40 กิโลนะครับ
ในตัวปลา40 กิโล
ขึ้นแล้วนะครับ1 ตัว น้ำลดไป1 คืบ
40 กิโลแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับมองไม่เห็น เห็นนี่โดนไหม
ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะครับ
ไม่โดน โอ้ยพลาดได้ไงอ่ะ โอ้ เอ้ยเอ้ย ไปแล้ว
อันนี้เซียนสมัครเล่นนะครับนี่เซียนสมัครเล่นอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
ค่อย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  เอ้ย
อยู่อุดร
โอ้ยเอ้ยอู้
จากอุดร
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
มาตายที่บ้านแม่ยาย
เอาเอาแหเสื้อกันมาเนี่ยเอา
ไม่ใช่บอก
เอาไปซ้ำ
ไม่บอกครับไม่บอก
ไม่ได้ป่าซ้ำ
มาดูเลยครับ
เออ นี่ตัวใหญ่ไหม
กรรมการเรามีไหม
โอ้ดูบัตร300แหมโอ้
ช่วยเอาขึ้นหน่อย
เอ้ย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 
ผู้ใหญ่ ไม่เคยจับปลาใหญ่กับเขา
โอ้โห
เพื่อจะได้มีรูปมี
ดูครับ300ครับแม่มาได้เป็น10 กว่าโลแล้วเนี่ย
ไหนได้อีกไหน
กลับบ้านได้แล้วลูกเบ้
โน่นแพที่3แพก็มีนะครับได้แล้วประมาณเท่าไหร่เนาะนั่นเนาะนั่นเนาะ
โอ้โห
โอ้โห เอาให้ได้ครับเอาให้ได้เอาให้ได้นะครับขึ้นแพแล้ว
เอา เอาพี่เรา โอ้
ยัง
สู่ข้างฟังก็ได้บ่พี่เรา
คนเดียวไหว
เอา
ช่วย
อยู่ไหม ได้ไหม
เอาขึ้นหน่อยตัวที่สองแล้วนะครับนี่ที่เห็น
โอ
ตัวที่ไม่เห็นอีก
้ยไปเราบ่ผ่านเลยลูกพี่เฮามื้อนี้ สู่แห300ไปเลยครับสู่ข้างฟังไปเลยแล้วพี่เรามื้อนี้
ยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะ
เอา รู้สึกว่าจะโดนของใหญ่แล้วนี่
ดูนะครับใครจะได้ตัวใหญ่กว่ากัน
อยู่ไหม เอาเดี๋ยวรอลุ้นแหนี้ครับ เอ้ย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 สู้แล้วครับสู้แล้วโอ้ พี่เหลา
นี่มือสมัครเล่นนะครับแต่มาจากอุดร
เอาขาดเข้าถุงพอดีวะ แม่งแหขาดพอดีวะเข้าถุงพอดีวะ ไม่ต้องปลดเลย เฮ้ยเรา ไปแล้วบ่ อู้ปลาใหญ่ครับเอาแหทับสองพื้นเลยนี่ว่าบ่อยู่ครับขาดแล้ว เอ้ยลงไปแล้ว เอ้ย
ได้เฮหรือยังครับ ส่งเสียงด้วยใครได้ตัวใหญ่ๆ
เอา อุ้ยเอาคนตัวนี้ว่าเป็นปลา โอ้ได้ตัวน้อยครับตัวใหญ่ขาดแล้วครับ
เอาขึ้นให้เยอะๆนะครับเราจะได้ ปล่อยใหม่ ตัวเหนี่ก็ทีละ
อ๋อ สำหรับคลิปนี้นานแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
4-5 ตัวไว้ก่อน นะครับ